ไปทะเลกันดีกว่า ปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่นลมสู่คลื่น สดชื่นและสมหวัง ทะเลนั้นเป็นเพื่อน ที่ไม่เคยมุ่งหวัง อะไรจากผู้ใด อย่างที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า ไปทะเลกันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า ออกทะเลกันดีกว่า ปล่อยใจให้สุขสันต์ ไปเล่นลมสู่คลื่น สดชื่นและสมหวัง ทะเลนั้นเป็นเพื่อน ที่ไม่เคยมุ่งหวัง อะไรจากผู้ใด อย่างที่คนคอยเฝ้าหวัง ไปทะเลกันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า Let us go to the ocean. Let us go to the sea. Let us go to the ocean. Let us go to the sea. ไปทะเล กันดีกว่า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 
ดีค่ะ มาพบกับรายการเที่ยวเล่นแดงอาลี่ในช่วงเที่ยวทั่วไทยค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาถึง เกาะนะคะ เป็นเกาะราวักนะคะ เราก็จะมาเล่นน้ำเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อ 0896505135 เป็นเบอร์ของคุณกัลยาค่ะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูเฟซ ภูเก็ตพรทิพย์หรือวิรัตแอนด์ทราเวลนะคะ ถ้าใครสนใจแต่ว่าเราว่านะคะสนุกมากๆค่ะ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะลืมพูดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อดูคลิปใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ ค่ะมาพบกับรายการเที่ยวเล่นแดอาลี่ในช่วงเที่ยวทั่วไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เกาะราวักนะคะ ที่นี่สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลเลยนะคะ ใครอยากไปเที่ยวแบบนี้ติดต่อคุณกัลยาในเบอร์ 0896505135 มีการโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เข้าไปดูที่ภูเก็ตพรพันทิพย์นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อดูคลิปใหม่ค่ะ เย้ ดูสิคะ เราเล่น โอเคแล้ว